สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาสอดด้วยพี่น้องนะ หลังจากห่างหนูงอดก้อนได้ตัวหนึงพี่น้อง เลยมาเลาะเบิ่งหมู่บ้านนี่ มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ยบ้านมีตัวเดียวครับ มาหมดนี่แหงจังครับก็หมดก้อนพี่น้องครับ มุนคักมุนเนี่ย เลยมาห่างบ่วงไว้ครับ ไปเบิ่งกันว่าได้ถือบ่ถือครับ ครับพวกเดี๋ยวสอดพี่น้องเขากันเลยครับ สี่มือห้ามือก็ได้สอดหมดจุดนี้ครับ เดี๋ยวบ่โดนก็จะได้เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วล่ะพี่น้อง ไปรุ่นมึงผมกันครับ หมอเก้าไปแล้วพี่น้อง จ้อย ซื้อคู่นะผมเกี่ยวหญ้าแล้วพี่น้องครับเกี่ยวแล้วมันนี้เลย อย่าไปอยู่อีกหม่องหนึงพี่น้องเอ้ยอยู่ติดกันนะครับ ไปรุ่นมันน้ำกัน ใส่ไปหาหลังครับ บ่วงก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดไปแล้วบ่ทันได้มาล้อมึงอยู่ครับผมหมู่เก่าใส่ มาเบิ่งว่านี่แดงจึงเครื่องมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง ปวดตกใส่แต่ละเพิ่นเทั้งสนุกขวด ขวดง่ายๆซะแล้ว นี่สิบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าเฮายามมื้อเช้ายามมื้อเช้าครับ อากาศกำลังดีมื้อนี้ครับ กันไปเรื่อยๆครับ ยิ้มอีกแล้วพี่น้อง นี่ <laughs> เป็นจังได เจอดีบ่ อ่า อื้อเอาความรถใจเลยพี่น้องเอ้ยพูด อีกแล้วมื้อนี้ก็เลยครับ ฮะ เน็ตแม่มึงนี่ มันเป็นจังได มึงจะกวนเจ้าของคนหลายบ่เจ้นี่ ไป ไปเอาเรื่อยๆครับ หมดก้อนขาดที่นี่พี่น้อง นี่บักไงเลยพี่น้องเอ้ย หลังนี้พาดได้ซื้อครับ อู้มันบ่เป็นหน่อยตัวตัวนี้หนูพี่น้องเอ้ย นี่ สุดยอดพี่น้อง เลยเลยครับเดี๋ยวนึงก็ถือนี่พี่น้องเอ้ยครับ เป็นทางลางไปที่นี่ครับ ขึ้นไปทางลาง โอ้ยเบิ่งเนี่ย มันตัวน้อยพี่น้องครับ มันเป็นตัวผ้าบ่วงขาดบ่นั่นสิพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางลางเบิ่งครับบัดเนี้ย คือบ่ บนน้ำกันลุยน้ำกัน มากินอีกแบบหนึ่งครับ ตัวนี้ตัวมันทำลายเขาน้ำตามปลาเขาพี่น้องเขาต้องตัดไฟแต่ต้องล้มเพิ่มมันลงไปได้ครับ หมดก้อนกัดเขามุนปุยพี่น้องครับ ต้องทำลายมันก่อนครับ จะเพิ่มมันลงครับ บรรยากาศยังมาเศร้าพี่น้อง เขาก็เฉียวเฉียวอุ้มกำลังเสีย สอดแล้วพี่น้อง เขาไงก็สอดแล้วเขาเนี่ยก็เบิ่งสอดไปไหน หมกสอดหลวงบ่อครับ ไปเลยครับ หลุนกันไป เดี๋ยวอีกตัวบ่ หญ้าก็หกพ่อหญ้าพี่น้องเอ้ย คือมือผู้ยังงัวควายกินครับ อันนี้บ่เที่ยวครับ หลังนี้ครับ บ่เที่ยวพี่น้องเอ้ยครับ ไปเบิ่งไปเนี่ยครับวันเนี้ย น้ำกันครับ น้ำกันเนาะ เดี๋ยวผมเกี่ยวหยากเลยเด้อพี่น้องเกี่ยวหยากแล้วที่กินอยู่นี่ครับ มาเบิ่งทางนี้นะพี่น้องเอ้ย หมุนอุ่ยปุยเลยพี่น้องตรงนี้ หาว่าจะได้ถือบ่ถือหรอกพี่น้องเพิ่ง หมุนมัดครับ หามันอีกหลังนึงครับ บ่ผ่านเลย หลังนี้ผ่านอยู่ครับเดี๋ยวมันแรงเดี๋ยวมันเต็มอีก นี่พี่น้อง เย็ดแม่มึงบ่ ตายขึ้นเลยบุญครับ นี่ มึงจะรอ มึงจะรอมึงจะรอเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมือเนี่ยครับปวดบักไงคือเก่าแล้วครับ นี่ <laughs> เอา นี่สามหลังแล้วพี่น้องเดี๋ยวสองหลังครับ หลังนี้กับบ่พันครับ อีกหลังนึงพี่น้องอีกหลังนึง ไปดูหลุดมันน้ำกัน ซื้อได้สำละ นี่นะครับ หลังนี้กับบ่พันครับ สุดยอดพี่น้อง ถือว่าใส่ได้แล้วครับ ตัวหนึ่ง หมกไงเลยพี่น้องครับ กำจัด หน่วยกำจัด ศัตรูพืชครับ บนบัตรพืชนะพี่น้องนะกำจัดศัตรูพืช ที่มายองของยองน้ำห้อยแล้วครับ นี่สิ ทำได้มันไปเลยพี่น้องเอ้ย ของนี้ก็แล้วครับ นี่ไงบาทคำด้วยพี่น้องนะผมบ่คอยอยู่คอยกินนะครับหนูนี่ก็ได้ครับแต่ว่า หาได้ครับหา ได้ก็ไปให้บางเทีก็ให้พ่อปนี่แน่ให้คนผู้นี้ให้พี่น้องเฮาล่ะครับกิน แต่ผมนี่บ่มักกินครับ ครับพวกที่สอดพี่น้อง รอไปแล้วนะครับ ต้นไม้ก็จากต่ำแน่หรอก ถ้าคิดต้นไม้สูงเลยนี่ต้นไม้ต่ำครับ มื่อนี้เป็นหบเมียแดดพี่น้อง จับหางโซ่ให้พี่น้องมันกันครับ โอ้ยหำพี่น้องมันหำมันครับ หนูเถอะครับ จับหางโซ่พี่น้อง นี่แหละคือยังชีวิตของคนอีสานหาอยู่หากินครับ ผมนี่หา หาได้ก็บ่ค่อยได้อยู่กินนะครับบ่ค่อยได้เฮ็ดอยู่ให้กินพี่น้องเบิ่งบัดใดครับ เช้าหนึ่งพยายามเบ็ดก็ได้มาสองสามตัวครับ โบราณว่าสิพาลาบตู้กินบ่นะ ยามหนูไปจะข้าวกันเนาะตัว ยามหนูได้แล้วก็สิไปลาบปลาจังน้อยล่ะครับ อืมนี่หรอ อืมถือตะเว้นเหรอเบิ่งท่งพี่น้อง เพราะมันตายสุเทียนี่งวดก้อนบ่ตายครับงวดนี้ตายอยู่นะครับ มันใส่ถือตะเว้นอยู่ เห็ดบึงบ้านนี่เห็ดบวงไปสิบกว่าหลังครับ สิบกว่าหลังนี่ก็ว่าเดี๋ยวสมาใส่ พอดี บ่ได้ออกมานำก็เลยเอาหมูเก่าล่ะครับใส่ไว้ลองเบิ่ง บ่กู้แล้วพี่น้องใส่ไว้นี่ล่ะครับ แต่มันมีอีกก็จังมันถืออีกสงสัยอาจจะมีอยู่พี่น้องครับ ว่า ตัวก้อนสิเป็นตัวคู่กันครับ นี่ตัวเถือกตัวนี้ตัว หัวก้อนตัวแม่ตัวนี้ตัวเถือกครับ มาแล้วพี่น้องเยี่ยม นี่แหละพี่น้องเอ้ยคือบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าบ้านเฮาครับ อากาศกำลังดีครับ ตุลาในปลายฝนต้นหนาวพี่น้องครับหนาวกำลังสิมาครับ สองสามมื้อนั่นโอ้ยบ่ได้อยู่กินตั้งแต่พี่น้องเอ้ยครับอักกินแตะนี่เฮียน ไปใส่มาใส่ใบเลยครับ ฝนตกเอาอยู่แสงแสแสงแสอยู่เมืดมือไปใส่ไปใส่ก็บ่ได้ครับ มื่อนี้อากาศดีกันแล้ว มันก็อากาศดีแหละพี่น้องมือบ้านก็ตกแน่ครับ เขาก็ล่มแล้วพี่น้องน้ำไหลก็ล่มจืดหัวจนครับ มันได้คอยโง่ขุนก็เขาละพี่น้อง คอยล่มนอนครับ <laughs> ล่มมานอนเขาพี่น้องเอ้ย สูงหลายก็ล่มพี่น้อง ล่มมาครับ ตรงไหนตรงหน้าบ้านเฮากับ อากาศกำลังดีครับ เขามือซิบมือไปเนี่ยก็จะได้มาเป้งน้ำแล้วพี่น้องครับน้ำเต็มพอหลอดไปแล้วตรงให้ ทุกปีบ่เคยมีน้ำพี่น้องเอ้ย ปีนี้น้ำเต็มถึงสามไห้เลยครับมีหน้าสามไห้ไห้หนึ่งครับ ไห้เทิงแล้วไห้เทิงไปปุ่น น้ำเต็มมือเอาสู้ไห้ครับ เต็มพอหลอดอยู่พี่น้องน้ำก็ได้ จะได้เกี่ยว เป็นอย่างบุญอยู่หรอพี่นี่ครับ ว่า ผมควรอยู่ ขายเอาครับไม่ได้ดำพี่นี่ โอ้มือสิบมือไปเนี่ยก็จะได้มาพักเตียงน้ำออก เตียงน้ำออกแล้วก็ เอาแก้ง่ายแหละครับ ถึงน้อยเลย ลงเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วก็หากบสำหรับพี่น้องหากบ หาหนูนี่แหละครับ เดี๋ยวปีนี้จัดการมาแล้วสามปีนี้พี่น้อง นี่น่าครับสามตัวแล้วครับ จงไว้บ่ได้พี่น้อง จงไว้ยองเขาครับ มันจะมาเหยียบดัง มันมาเหยียบดังก็ต้องเหยียบดังมันเกินนะครับ ไอ้นี่ก็มีน้ำอยู่พี่น้อง น้ำเต็มพอรอไปแล้วครับเป็นยังบุญอยู่ ครับพี่น้องหลังจากเขายำหนูห้ามได้สองตัวแล้วพี่น้องเนาะ สองตัวครับ คือว่า ใครอยู่ครับยองเขายองน้ำ มาสองตัวตัวหนึ่งก็เลยเห็นหน้า เจ้าของเด็กหน้าหลังนี่ครับ ให้ไปขัวกินมาจากตัวเดียวนั้นเลยให้ครับตัวหนึ่ง ก็เลยเหลือตัวเดียวพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ จับหางฟูกหน่อยก่อน มันจะกัดก้นซะเอา พี่น้อง จับหางโซ่ครับ <laughs> บอกไงเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้เลยครับ นี่ แต่ถือว่าเป็นอย่างบุญอยู่พี่น้องครับ ว่ามันทำลายเขาเขาเขาก็ทำ กำจัดมันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ลงป่าเขาป่าน้ำในมูลเลยครับช่วง ยุงหวดก้อนยุบฝากให้นี่แหละครับ จะว่ามูลปุยพี่น้องครับ มาห่างก็เลยขาดได้ตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่งครับงวดก้อนครับ เลยมาหาอีกงวดนี้ สี่ตัวนี้แหละครับนี่สี่ตัวงวดก้อนนี่สองงวดนี้ก็ดีพอเป็นสี่ครับ ถือว่าจำกัดได้อยู่ครับพี่น้อง จำกัดได้อยู่ครับ ถ้าปล่อยลงทางนี่มูลบ่ได้เขาดอกพี่น้องเอ้ยครับดูนี่เขาก็กำลังที่สอด อีกสามสี่มื้อนี่ก็สอดหมดแล้วก็ เป็นเปียงน้ำออกเปียงน้ำออกก็โดนกันได้พ่อเกี่ยวครับประมาณกลางปีกลางกับพ่อเกี่ยวแล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องทุกคนแล้วครับ พี่น้องผม นั่น พี่น้องมาให้กำลังใจครับอยู่บ่ได้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเนาะ ดูแลรักษาร่างกายของครับ คุณพี่น้อง ทุกคนนะพี่น้องนะที่ให้กดไลค์กดแชร์กด ให้กำลังแรงใจครับ แล้ววันนี้ก็ฝากกันนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ